ฮะ อะไรนะ ขายไปแล้ว ดีมากไอ้หนู ถ้าอย่างนั้นก็ชดใช้เงินมาซะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านมันเกินไปแล้ว อาวุธวิญญาณระดับเหลืองขั้นต่ำราคาตลาดแค่ราวๆสองแสนเองนะ เพื่อนเก่านายคงไม่คิดว่าฉันกำลังขอเจรจาอยู่ด้วยหรอกเนาะ แกพูดว่าไงนะ ก็ได้ก็ได้ เราจ่าย แต่ล้านหนึ่งมันไม่ใช่น้อยๆ ขอเวลาหาเงินก่อน เพื่อนเก่าในเมื่อแกสั่งสอนลูกชายตัวเองไม่ได้ งั้นฉันจะช่วยอบรมเขาให้เอง ฉันจะให้เวลาพวกนายครึ่งเดือนในการหาเงิน ถ้าหามาไม่ได้ภายในครึ่งเดือนอย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกัน ฮึ่แกตายแน่ จะทำยังไงดีล่ะ เขาไม่ใช่เพื่อนสมัยเด็กของพ่อหรอกหรอ ลองไปขอเขาดูดีๆเถอะ เดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะหิ้วหมูไปขอโทษเขาที่บ้าน เฮ้อ ตั้งล้านหนึ่ง พ่อไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมจัดการเอง ไม่ต้องห่วงนะลูก พ่อจะไม่โกรธลูก เรื่องนี้มันไม่ใช่ความผิดของลูกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่พ่อก็แค่อยากจะบอกว่า ถ้าลูกเจอปัญหาอะไรในอนาคต ต้องบอกพ่อกับแม่ อย่าแบกรับไว้คนเดียว ต้องรีบได้อาวุธวิญญาณมา แล้วยกระดับให้ถึงขั้นสู่ประตู แค่นี้หลิวชิงก็สู้เราไม่ได้แล้ว เสี่ยวซวน ลูกยังมีอะไรที่ปิดบังพ่อแม่อยู่หรือเปล่า ดอกไม้นั่นมันหายากมากเลยนะ และอาชีพฆ่าหมูแบบลูกจะไปหามาได้ยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันก็ปิดบังพวกเขาไปตลอดไปไม่ได้หรอก พ่อแม่ ความจริงแล้ว ผมไม่ใช่คนปกติ เฮ้อ ลูก หรือว่าลูก ลูกไม่ชอบผู้หญิง ลูกจ๋า แม่เปิดกว้างมากนะ ลูกชอบผู้ชายก็ไม่เป็นไรหรอก กล้าที่จะไขว่คว้าความสุขของตัวเองเถอะนะ ใช่แล้วใช่แล้ว ขอแค่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่พ่อของลูกก็พอ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ใช่นะแม่ ผมไม่ชอบผู้หญิงแล้วก็ไม่ชอบผู้ชายด้วย ไม่ใช่แบบนั้น คือผมมีปัญหาทางจิตนิดหน่อย ก็เลยมองทุกอย่างเป็นหมูหมดเลย ทุกอย่างเป็นหมู เดี๋ยวเดี๋ยว ลูก ลูกเป็นคนเชือดหมูใช่ไหม ถ้าลูกมีปัญหาทางจิต แล้วก็มองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหมูแล้วก็ งั้นก็แปลว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างทั้งหมด สามารถฆ่าด้วยเหมือนหมูงั้นเหรอ เออ ที่รัก ถ้างั้น เสี่ยวชนก็ถือว่าเป็นอาชีพสายต่อสู้เหมือนกันใช่ไหม แน่นอนว่าใช่ เสี่ยวซวนตามพ่อมา เห็นทีว่าพ่อต้องสอนวิชาเด็ดให้ลูกแล้ว พ่อเชือดหมูมาหลายปีจนคิดค้นวิชาแทงหมูด้วยตัวเอง วันนี้พ่อจะถ่ายทอดให้ลูก หากในอนาคตมีใครคิดจะเอาชีวิตลูก อย่างน้อยลูกก็จะได้มีวิชาป้องกันตัวเอง พ่อครับ ผมทำเรื่องยุ่งยากไว้ ทำให้บ้านเราเป็นหนี้ตั้งล้านหนึ่ง แล้วทำไมพ่อต้องมาสอนผมอีกล่ะ หนึ่งล้านแม้จะเป็นจำนวนที่มาก แต่ก็ไม่สำคัญเท่าความปลอดภัยของลูกชายพ่อ หลักแท้จริงแล้วมันเรียบง่าย การเชือดหมูก็เหมือนกัน ตั้งใจดูให้ดีล่ะ พ่อจะสอนแกแค่สามท่าเท่านั้น <sighs> ย่า เออเออท่าแรก ดาวตกฝ่าโลก ท่าที่สอง จันทราล่วงหล่น พ่อ พ่อทำแบบนี้ได้ยังไงกัน นี่มันเกินไปแล้ว มันก็แค่ทำให้พื้นที่รอบตัวบิดเบี้ยว เลยทำให้ตาเบลอไปนิดหน่อย ท่าที่สาม ดูให้ดีล่ะ เยี่ยกลืนตะวัน พ่อ มีดนี้เอาไว้ใช้ฆ่าหมูจริงเหรอ ต้องเป็นหมูแบบไหนกัน หรือว่าหมูแบบตือโป๊ยไก่ ไม่ต้องถามมาก เรียนรู้ไว้ เดี๋ยวยังไงก็ได้ใช้เอง เออ ผมจะตั้งใจฝึก แล้วมีดเชือดหมูของลูกล่ะ เออ มันหักไปแล้ว งั้นเอาของพ่อไปใช้ก่อน อึ อือหนักชะมัด ฝึกให้ดีๆล่ะ แล้วพ่อจะกลับไปนอนแล้ว พ่อใช้มีดหนักขนาดนี้เชือดหมูมาตลอดเลยเหรอ เหลือเชื่อสุดๆ ดาวตกฝ่าโลก โอ้ดาวดาวตกฝ่าโลก ไอเด็กโง่ ถ้าวันไหนลูกบรรลุถึงระดับจักรพรรดิ สามกระบวนท่านี้สามารถฟาดฟันได้แม้แต่ผู้เหนือมนุษย์ ย่า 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 เออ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 อีดาวตกฝาโลก เออเออเออ
แจ้งเตือน เลื่อนขั้นเป็นผู้ฝึกหัดขั้นเก้า พลัง ยี่สิบห้า ความเร็ว ยี่สิบห้า พลังวิญญาณ ยี่สิบห้า ทักษะอาชีพ เพชฌฆาตเงาโลหิตเลเวลสอง ได้รับทักษะใหม่ ดาวตกฝาโลก
คุณหมอ ลูกชายของฉันไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะ เขาไม่เป็นอะไรหรอก แค่อ่อนแรงจนหมดสติไปเท่านั้นเอง ดูเหมือนว่าเขาน่าจะออกกำลังกายอย่างหนักทั้งคืน พ่อคนไหนจะใจร้ายขนาดนี้เนี่ย ฝึกจนลูกหมดสภาพแบบนี้ กลับไปบ้านแกโดนแน่ ดูจากกรดแลคติกที่สะสมในร่างกายของเขาแล้ว เขาน่าจะทำซิทอัพ หนึ่งพัน ครั้ง วิดพื้น หนึ่งพัน ครั้ง และสควอตอีก หนึ่งพัน ครั้ง ภายในคืนเดียว นอกจากนี้ยังวิ่งอีก หนึ่งร้อย กิโลเมตรด้วย เฮ้อ คุณหมอล้อเล่นหรือเปล่า คนที่ไหนจะทำแบบนั้นได้ภายในคืนเดียว โดยทั่วไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้ แต่จากสภาพจิตใจของลูกชายของคุณ เย่ชวน ฉันคิดว่ามันสมเหตุสมผล อี ไอ้หงอกนั่น ฉันจะกลับไปตบไอ้หงอกนั่นจนแม่มันจำหน้าไม่ได้เลย เอ้ย ไม่คิดเลยว่าเขาจะมีร่างกายที่ดีขนาดนี้ การออกกำลังกายแบบนี้ ถ้าเป็นคนธรรมดาคงเหนื่อยตายไปแล้ว ดูเหมือนคืนนี้จะต้องสอนเขาแบบตัวต่อตัวเท่านั้น หือ คนหายไปไหน ดูเหมือนท่านั่นจะเปลืองแรงเกินไป ถ้าไม่ถึงคราวจำเป็นก็ไม่ควรใช้จะดีกว่า อ่า จริงสิ วันนี้ได้เวลาไปเอามีดแล้วนี่นา โรงตีเหล็กเถียนซิง หือ เถียนซิง เจ้าคือเย่สวนงั้นหรือ เออ เจ้าป๋อได้บอกกับฉันไว้แล้ว มีดที่เจ้าต้องการ ฉันทำการตีขึ้นมาให้เมื่อคืนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นแค่คนเชือดหมูใช่หรือไม่ ไม่คิดเลยว่าตระกูลเซี่ยจะยอมจ่ายเงินและเร่งให้ข้ามาตีมีดให้กับคนเชือดหมูคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ว่าเจ้าไปช่วยลูกสาวของบ้านนั้นไว้แล้วก็ เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบร้อนไอ้หนู มีดเล่มนี้ทำมาจากเหล็กเย็นพันปี ตีขึ้นมาจากเหล็กชั้นดีที่ผ่านการตีต่อเนื่องมา สี่สิบเก้า วัน จนได้เป็นอาวุธระดับเหลืองขั้นสูง มีดเล่มนี้รู้จักกับเจ้าของของมัน ถ้าพลังของเจ้ายังไม่พอ อย่าเผลอคิดว่าจะจับมันได้ แค่ยกขึ้นมาก็อาจจะไม่ไหว หือ เอ้ย เทียบกับมีดของพ่อแล้วเบากว่าตั้งเยอะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ มีดเล่มนี้ชื่อว่าอะไร ย-ยังไม่ได้ตั้งชื่อ มาเป็นของเจ้า แน่นอนว่าเจ้าต้องตั้งชื่อให้มัน เอาล่ะ งั้นฉันตัดสินใจได้แล้ว จะเรียกมีดเล่มนี้ว่า มีดสังหารมังกร <coughs> นี่มันเชยเกินไปแล้ว ได้มีดมาแล้ว ต่อไปก็ไปฆ่าอสูรหาเงินดีกว่า และสำคัญที่สุดคือ ถ้าฉันเลื่อนระดับจนถึงขั้นระดับสู่ประตูได้ ก็จะมีโอกาสรับมือหลิวซิงได้ แม่ง ช่วงนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร รอบนี้มีแต่พวกเผ่าพันธุ์แปลกๆ และสัตว์ดุร้ายเพิ่มมากขึ้น พอมันเห็นคนก็โจมตีเหมือนคนบ้า แปลกมากจริงๆ ใช่ ฉันเดินผ่านวัวดินแสกเกาะตัวหนึ่ง ปกติแล้วมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่วันนี้มันยังไล่ตามฉันไปถึงสิบลี้ น่ากลัวชะมัด เอ๊ะ มีอะไรมาให้ข้าอีกแล้ว <laughs> เฮ้อหมายเหตุ พลังวิญญาณยิ่งสูง ความสามารถในการรับรู้ก็ยิ่งแข็งแกร่ง เอ้อ เฮ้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 ชิ ไอเด็กเวรนี่แม่งโชคดีชิบหาย ถึงกับหลบการโจมตีไปได้ ระดับการฝึกหัดขั้นเก้า พี่ใหญ่หลิวซิงทายไม่ผิดเลย ไอเด็กนี่กล้าออกจากเมืองจริงๆ ดูท่ามันตั้งใจทิ้งพ่อแม่แล้วหนีไปแน่ๆ ฮ่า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 ไอขยะ พี่ใหญ่หลิวชิงสั่งไว้ว่า เมื่อแกกล้าออกจากเมืองเมื่อไหร่ จะให้ตัดเส้นเอ็นแขนขาแล้วหิ้วกลับไปทันที
แจ้งเตือน ได้เลือกมีดเชือดหมูใหม่แล้ว คมมีดสังหารเทพมีผลแล้ว ใช้มีดเล่มนี้สังหารหมูหนึ่งตัว จะได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม แต้ม
เอ๋ค่าค่าสถานะอิสระที่ได้รับเพิ่มขึ้นสามเท่าเลยเหรอ อย่างที่ว่าของดีมันต่างออกไป อยากชิมมีดใหม่ของฉันแล้วสินะ มันคือของรักชิ้นใหม่ของฉัน มีดสังหารมังกร เดี๋ยวนะ แกบอกว่ามีดนี้ชื่อว่าอะไรนะ มีดสังหารมังกร ใช่ <laughs> ของกิ๊กก๊อกแบบนั้นจะเรียกว่ามีดสังหารมังกรเนี่ยนะ <laughs> คิดว่าตัวเองเป็นนักล่ามังกรหรือไง <laughs> จริงๆแล้วฉันก็ไม่ใช่นักล่ามังกร แต่ฉันเป็นคนเชือดหมู <laughs> คนเชือดหมู ไอ้นี่มันตลกเกินไปแล้วว่ะ
แจ้งเตือน เชือดหมูสองขาหนึ่งตัว ระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม
อะอะไรนะเขาตายแล้วงั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้น แกมองเห็นหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้เวรไม่รู้จักเคารพผู้ใหญ่เลยใช่ไหม
แจ้งเตือน ระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาด ฉันมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันขยับยังไง พลังของมันจะเหนือกว่าฉันขนาดนี้ได้ยังไงกัน ไม่จริง อีไอหมอนี่มันปีศาจดีที่ฉันไหวตัวทัน เรื่องเพ่นหนีไม่มีใครเกินฉันหรอก
แจ้งเตือน ระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม
จำไว้ พวกแกเป็นคนเริ่มก่อน เออคัมภีร์ทักษะ เอ๊ะเฮ้เฮ้มีรางวัลพิเศษด้วย
แจ้งเตือน ได้รับทักษะเคลื่อนไหวระดับเริ่มต้น เงาโลมวิญญาณ เพิ่มความเร็วของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สามสิบ วิ
ถึงจะเป็นแค่ระดับต้น แต่ของฟรีนี่มันดีจริงๆ เฮ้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 อ นี่มันตัวประหลาดเผ่าไหนอีกนะ เฮ้ แกกล้ากินคน ปล่อยไว้ไม่ได้เด็ดขาด เฮ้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  เงาลมวิญญาณ
เพิ่มความเร็วของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์
ยา อี ยา อา เจ็บจัง
แจ้งเตือนเชือดหมูหนามหนึ่งตัว ระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม เพื่อเลื่อนระดับไปยังสู่ประตู ยังต้องการประสบการณ์อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ ก็ถือว่าเป็นการฝังเข็มก็ได้ใช่ไหม เอ๊ะ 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 เฮ้เฮ้จ๊ะเอ๋
แจ้งเตือนระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม
เอ๊ะ เอ๊ะ
แจ้งเตือนระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม
อื้อ
แจ้งเตือนเหลือประสบการณ์อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลื่อนระดับเข้าสู่ระดับสู่ประตู
วันนี้ต้องถึงระดับสู่ประตูให้ได้ เฮ้อ แรด อย่างที่เคยพูดจริงๆด้วย มันจะกินคนอีกแล้ว
แจ้งเตือนระดับเลเวลเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายเพิ่มเติมจากศัตรูของเผ่าหมูเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้รับค่าสถานะอิสระบวก ศูนย์จุดสาม
เฮ้ย เฮ้อ เอ๊ะ เกิด เกิดอะไรขึ้น หรือว่าตายแล้วฟื้นคืนชีพ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว นั่นขโมย หยุดนะ ฉันจะสู้กับแกเอง นี่ เหรอ แมงมุมเศรษฐี ขาทั้งหมดประดับด้วยทอง เดี๋ยวนะ ทอง ขานี่สุดยอด ฉันเอา เหรอ อุ้ย อุ้ย อึ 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 อึ
แจ้งเตือนร่างกายติดพิษ สาเหตุ สารพิษจากแมงมุมหมาป่าจะทำให้คนสับสนทางประสาทและบ้าคลั่ง
เอื้อ
แจ้งเตือนระดับสู่ประตูขั้นหนึ่ง พลังหนึ่งร้อย ความเร็วหนึ่งร้อย พลังวิญญาณหนึ่งร้อย
หนึ่งชั่วโมงต่อมา เลื่อนระดับแล้วเหรอ เมื่อไหร่กัน ทำไมถึงได้รู้สึกเหนื่อยขนาดนี้กันนะ
แจ้งเตือนระดับสู่ประตูขั้นหนึ่ง พลังหนึ่งร้อย ความเร็วหนึ่งร้อย พลังวิญญาณหนึ่งร้อย
หลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมา แมงมุมก็ฆ่าตัวตายอยู่ข้างๆ นี่มันแปลกจริงๆ พี่ชาย น่ากินจัง แบ่งให้ฉันหน่อยได้ไหม พี่ชาย น่ากินจัง แบ่งให้ฉันหน่อยได้ไหม ผู้ใดที่สบตาฉันต้องก้มหัวต่อหน้าฉัน มาเป็นหมาน้อยของฉันเสียเถอะ ถ้าอยากกินก็ไปหาเองสิ แค่นี้ฉันจะกินไม่พอเลยเนาะ อะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ได้ผล ทำไมหมูตัวนี้ถึงมีเขา พี่ชาย ไม่ให้ฉันกินก็ได้ แต่ฉันอยากถามอะไรสักหน่อย เออ เออ อะไร เคยเห็นดอกคู่ผนึกโลหิตแถวนี้บ้างไหม นั่นเป็นของที่ฉันเลี้ยงดูมาหลายสิบปี แม้แต่สัตว์เลี้ยงของฉันก็ยังถูกฆ่าตาย พี่ชายรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ <coughs> ไม่ใช่ฝีมือของฉันใช่ไหม คงไม่ใช่พี่ชายหรอกใช่ไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน ฮ่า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  เออ ฉันรู้แล้ว ดอกไม้นั่นถูกมนุษย์น่ารังเกียจที่ชื่อว่าหลิวซิงขโมยไปแล้ว แถมเขายังฆ่างูน้อยน่ารักของเธออีกด้วย ฉันเตือนเขาไปแล้วนะ ว่าทำไมถึงได้ไปฆ่างูน้อยน่ารักแบบนั้นได้ลงคอ ดี ฉันรู้แล้ว ฉันจะไปตามหาเขาเดี๋ยวนี้แหละ อึ๊ย ฮึ คิดว่าฉันโง่นักหรือไง อึ๊ย ฉันได้กลิ่นมาจากตัวแกนั่นแหละ ไม่อย่างนั้นแกคิดว่าฉันจะเจอแกได้ยังไง ก็ถ้ารู้ตั้งแต่แรกแล้ว ทำไมถึงต้องมาบังคับให้ฉันโกหกด้วย ยังมีหน้ามาพูดอีกนะ อึ๊ย อะไรกัน เออ บอกมาว่าดอกไม้ของฉันอยู่ที่ไหน ไม่อย่างนั้นฉันจะแขวนคอแกจนตาย อุ๊ย เพชฌฆาตเงาโลหิต เฮ้อ เออ เอ้ย อะไรกัน มันเกิดอะไรขึ้น เอ้ย เอ้ย เนื้อนั่นฉันให้กิน ขาแมงมุมทองคำก็ให้เธอด้วย ถือซะว่าฉันซื้อดอกไม้ของเธอแล้วกัน เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ฉันเจอตัวบ้าอะไรเนี่ย ถ้าหนีไม่พ้นก็คงต้องลองใช้ท่าไม้ตายนั่นแล้ว เออ เอื้อ วานอนวายุอัคคี ไอหมูวาลาโกตัง แกโผล่มาจากไหนอีก เอื้อ เออ เอื้อ เจ้าสัตว์ร้าย ขวางทาง เอื้อ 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 เฮ้อ เฮ้อ เดี๋ยวสิ นี่มันกระบวนท่าอะไรกัน ดาวตกฝ่าโลก